สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้งครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 23 เมษายน กลับมาเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเช่นเคย คัดเฉพาะคุณมั่นใจสุด จัดชุดจัดเดี่ยวของมาตมี ค่ำคืนวันอาทิตย์นี้ยังมีมาฝาก 3 EP ครับ EP ละ 2 คู่ EP 1 2 คู่ เป็นศึกบุนเดสกาลาลิก้ารวมกัน EP 2 2 คู่ EP 2 อยู่ในกัลโช่เซเรียอาทั้ง 2 คู่ และ EP 3 2 คู่ ในศึกลีกเอิงฝรั่งเศส นะทีเด็ด ตัวหลักของเรา ท่านกำลังรับฟังอยู่ที่ EP 2 ศึกกัลโช่เซเรียอานะครับ มอนซ่ากับฟิโอเรนติน่า อูดิเนเซ่กับเครโมเนเซ่ ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วย ขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเริ่มต้นเช็คข้อมูล2พูดูแฮนดิแคปเกมคู่แรกครับมอนซ่ากับฟิออเรนติน่า ทีมอันดับที่ 13 ทีมอันดับที่ 9 นะอยู่กลุ่มก้อนกลางตารางอันดับห่างกันพอสมควรคะแนนห่างกัน 4 คะแนน แข่งขันกันตอน 2 ทุ่มครับแข่งขันกันแต่หัวค่ำเลย นะกัลโช่เซเรียอานะครับสนนราคาให้ทีมเยือนฟิออ ที่ชื่อชั้นทีมดีกว่าอันดับและคะแนนในตารางสูงกว่าบุกมาต่อที่ปอป่า มอนซ่าชื่อชั้นทีมเป็นรองก็จริงครับ แต่ผลงาน5เกมหลังสุดก็ถือว่าไม่คิริวคิเลนะ ชนะ 1 เสมอ 3 แพ้ 1 เกมเดียวที่แพ้เป็นการแพ้กับราซิโอคาบ้าน 2-0 การลงทุนกำไร 2 เกมครึ่งขาดทุน 2 เกมหักลบกบหนี้แล้วยังได้ค่ามามากกลับบ้านอย่างยืนแดนบวกนะ สำหรับมอนซ่า ส่วนฟิออเรนติน่าผลงาน 5 เกมหลังสุดชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 ตอนนี้ไม่รู้ว่าพวกเขายังโฟกัสอยู่ในเกมลีกหรือเปล่า เพราะเกมลีกอยู่แค่อันดับที่ 9 จะลุ้นขยับอันดับขึ้นไปก็ลำบาก ตอนนี้แน่ๆและมั่นใจว่าพวกเขาเน้นสุดๆน่าจะเป็นเกมศึกบอลถ้วย ไม่ว่าจะเป็นถ้วยภายในหรือว่าในยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกที่ผ่านเข้ารอบ 4 ทีมสุดท้าย ได้เป็นที่เรียบร้อย อย่างไรก็ตามครับในแง่การลงทุนกำไร 2 เกมขาดทุน 2 เกมครึ่ง ห่างลบกับหนี้แล้วยังยืนแดนบวกยังยืนแดนลบนะยังยืนแดนลบ เพราะนั้นมอนซ่ากับฟิออแน่นอนครับชื่อชั้นทีชื่อชั้นผู้เล่นฟิออเรนน่าเอาไปกิน แต่วันนี้ฟิออต้องออกมาเยือนครับก็เป็นบอลทีมเยือนมอนซ่าจะได้เป็นในความเป็นเจ้าบ้าน ส่วนในแง่ผลงานก็ทำได้ดีในฐานะของทีมของ เรียกว่าคุณภาพทีมของตัวเองอ่ะมอนซ่าก็ทำได้ดีในความเป็นมอนซ่า แพ้แค่เกมเดียวฟิออเรนติน่าก็เฉกเช่นเดียวกัน การลงทุนก็ กำไรเล็กน้อยกับขาดทุนเล็กน้อย เจอกันมา2ครั้งนะครับปรากฏว่าฟิออชนะ ครั้งหนึ่งแล้วก็เสมอกันไปครั้งหนึ่งครับนี่คือข้อมูลพื้นฐานระหว่างมอนซ่ากับฟิออเรนติน่า อย่างไรก็ตามครับตัวพูตัวแฮนดิแคปจากเจ้าทั้ง5ราย วันนี้มีการปรับราคาเลือกข้างโดดเด่นเฉิดฉายชัดเจน วันนี้ในส่วนของราคาพูครับเจ้าเชื่อใจมอนซ่า กับโอกาสเสมอ ปรับราคาลดลงใน2ช่องนี้ครบถ้วนกระบวนความเจ้าทั้ง5รายยืนยันนอนยันนั่งยัน ไม่มีเจ้าไหนแตกแถวเลย ในขณะที่ทีมเยือนดูใหญ่กว่าดีกว่าฟิโอเรนติน่า ซึ่งตามการแล้วแหมมันน่าจะบุกเอาชนะได้แต่วันนี้เจ้าทั้ง5ราย ไม่เชื่อใจพวกเขาเลยปรับราคาเพิ่มขึ้นทั้งหมด ย้ำนะครับราคาพูเชื่อใจเจ้าบ้านกับโอกาสเสมอ แฮนดิแคปเป็นราคาฟิโอเรนติน่าหมูต่อน้ำมันที่ปอปากขาว นะปอปากขาวเรทอยู่มา 1.8 1.7 ต้นๆ1.7 ปลายๆ ถือว่าถูกราคาครับและเจ้าก็ปรับราคาเพิ่มขึ้นหมดเลยในฝั่งทีมเยือนบอลต่อ และลดหมดเลยในช่อง ทีมเจ้าบ้านบอลรอง เพราะนั้นบอกเลยครับทั้งภูและนะครับรวมหัวกันแล้ว พวกเขาเลือกที่จะเชื่อใจมอนซ่าในโอกาสชนะและโอกาสเสมอนะครับ เมื่อมันเป็นเช่นนี้บวกกับข้อมูลพื้นฐาน วันนี้สวนมอนซ่าครับ สวนมอนซ่าเป็นทีเด็ดตัวเน้นสุด10ดาวตัวที่2ของ EP 1ประจำค่ำคืนวันนี้ครับอยู่รองมอนซ่านะที่เปิดบ้านเจอกับฟิออ คู่ต่อมาเช็คข้อมูล2พูโดยแฮนดิแคปอูดิเนเซ่กับเคลโมเนเซ่ ศึกกันโชว์เหมือนการแข่งขันกันเร็ว2ทุ่ม อูดิเนเซ่ต่อที่ครึ่งควบลูก-10 2ทีมนี้ก็มีอันดับต่างกันมากครับอูดิเนเซ่นั้น เป็นทีมระดับกลางตารางในขณะที่เคโมเนเซ่เป็นทีมรองบ๊วย ที่ตกชั้นแล้วแน่ๆแหละโดยคะแนนแล้วมันรอดยาก อูดิเนเซ่ผลงาน5เกมหลังสุดชนะ2เสมอ1แพ้2ครับก็อยู่ในเกณฑ์ปานกลางค่อนข้างดีพอสมควรนะ เพียงแต่ว่าการลงทุนในกำไร2เกมขาดทุน3เกมหักลบกับนี้แล้วอยู่แดนลบ อูดิเนเซ่จะบ้านะ ในขณะที่เคโมเนเซ่ทีมที่ตกชั้นแล้วแน่ๆแหละด้วยคะแนนที่เป็นอยู่ตอนเนี้ย มันลุ้นอะไรลำบากเหลือเกิน แต่ผลงานก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่นะ5เกมหลังสุดรวมทุกในการชนะ1ชนะ2 เสมอ1แพ้2นะผลงานเหมือนกับเจ้าบ้านเลยนะ แต่บังเอิญว่ามันแตกต่างตรงที่ไอ้2เกมหลังสุดเนี่ยพวกเขาชนะซามโดเรียชนะเอ็มโปรีนะสำหรับเคโมเนเซ่ แต่อูดิเนเซ่เนี่ยทำได้แค่เสมอมอนซ่ากับออกไปแพ้โรม่านะ ไม่รู้ว่าเกมนี้เนี่ยแหละถูกใจของใครจะดีกว่ากัน แต่ในแง่การลงทุนแล้วต้องบอกว่าทีมนึงก็ขาดทุนอีกทีมนึงเสมอตัว นะประมาณ1นะนี่คือข้อมูลพื้นฐาน การเจอกันก็เจอกันมา2ครั้ง อูดิเนเซ่ชนะได้1ครั้งแล้วก็เสมอกันไป1ครั้งนะครับนี่คือข้อมูลพื้นฐานระหว่างอูดิเนเซ่ ทีมลอยตัวกลางตารางกับเคโมเนเซ่ทีมที่ลอยตัวตกชั้นไปแล้ว ส่องพูดูแฮนดิแคปกันหน่อยครับวันนี้เจ้าทั้ง5รายยังไง วันนี้เจ้าทั้ง5รายครับไม่เชื่อใจ ในส่วนของอูดิเนเซ่นะ ขอโทษทีครับผมลืมแก้ เอาเป็นอันว่ารู้กันนะมันคือคู่ระหว่างอูดิเนเซ่นะ อูดิเนเซ่กับเคโมเนเซ่นะ ผมขี้เกียจไปแก้แล้วอ่านมาขนาดนี้แล้วเนาะ อ่ะลุยกันต่อแล้วกันเพราะภูมันก็ชัดอยู่แล้ว ภูไม่เชื่อใจอูดิเนเซ่เลย ปรับราคาเพิ่มขึ้นทั้งหมด ปรับราคาเพิ่มขึ้นหมดเลย5รายเนี่ย ครบถ้วนเลย ในขณะที่ช่อง ทีมเยือนเครโมเนเซ่ เจ้ากับปรับราคาลดลงทั้งหมดครับเฉยเลย ปรับราคาลดลงทั้งหมดเลยเชื่อใจเคโมเนเซ่ ทีมรองบ๊วยที่ตกชั้นไปแล้วอะ และก็เชื่อใจโอกาสเสมอด้วยรองลงมาเป็น4จาก5รายปรับราคาลดลงในช่องเสมอ เพราะนั้นตัวพูเนี่ยบอกเลยครับ ไม่เชื่ออูดิเนเซ่แต่เชื่อเครโมเนเซ่ทีมรองบ๊วยที่ตกชั้นไปแล้ว ไม่ชนะก็เสมอ เฮ้ยอย่างนี้เลย และราคาแฮนดิแคปอูดิเนเซ่ต่อครึ่งครบลูก เลนนี้หมดต่อเจ้า4จาก5รายปรับราคาเพิ่มขึ้นไม่เชื่อใจ ไม่เชื่ออูดิเนเซ่ว่าจะกินแฮนดิแคปครึ่งครบลูกนี้ได้สำเร็จ แต่ไม่เชื่อใจบอลรองเคโมเนเซ่อีกเช่นเดียวกันปรับราคาลดลงทั้งหมดเลยนะทั้ง5รายอ่ะ เพราะนั้นพูนี้แฮนดิแคปนี้ ยืนอยู่กับบอลรองเคโมเนเซ่นะ เคโมเนเซ่ ย้ำนะครับอันนี้ผม พิมพ์ผิดพลาดนะเป็นมาซ้ายกับพี่อองคู่ก่อนอยู่แต่จริงแล้วมันคืออูดิเนเซ่กับเครโมเนเซ่นะ เพราะนั้น ตัวพูทั้ง5รายเชื่อใจเครโมเนเซ่ ไม่ชนะก็เสมอ สวนรองเครโมเนเซ่ เป็นทีเด็ดตัวเน้นสุด10ดาว ตัวที่2ของ EP 2ประจำค่ำคืนวันอาทิตย์นี้ สรุปอีกครั้งแล้วกัน ใน EP 2เนี่ย2คู่เป็นศึกกัลโช่เซเรียอาทั้งคู่แข่งขันกันตอนหัวค่ำ2ทุ่มทั้งคู่เลย เกมคู่แรกนั่นคือมอนซ่ากับฟิโอเรนติน่า และคู่ที่2นี่ก็คืออูดิเนเซ่กับเคโมเนเซ่ นะ10ดาว2ตัวก็คือ2คู่นี้ ส่วนท่านใดยังไม่ได้ฟัง EP 1ยังไม่ได้ฟัง EP 3รบกวนติดตามด้วยนะอย่าพลาดนะ ส่วน EP 2มีแค่นี้ครับบอลรองจงเจริญครับสำหรับการโชว์สยามคืนนี้ นะสวัสดีครับ